ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะไปกันเลยสิวะจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจแต่ขอให้มึงรู้ไว่าถือว่าวาะสุดท้ายของมึงมาถึงแล้วแถวเนี้ยแม่งเถื่อนบอกตรงๆนะถ้าไม่ได้จริงอยู่ไม่ได้ไมไหวไหมไม,ไม่ไหวอะไหวก็ดีแล้ว รู้ใช่ไหมว่าไหวของกูไหวความว่าไงน้องรอพี่แป๊บนิดเดียวเดี๋ยวกูมาไม่ได้แดคกูล็อกไม่ขนามือพี่เลยที่หลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ